คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่บริเวณทางด้านหน้าของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการแล้วค่ะที่นี่นะคะคุณผู้ชมไม่ได้เป็นเพียงแค่ศาลเจ้าที่เราสามารถมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมเขาเป็นมูลนิธิด้วยที่เป็นการช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากค่ะสุดยอดมากเลยแต่วันนี้นะจ๊ะไม่ได้มาคนเดียวค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าส้มนัดแขกรับเชิญเอาไว้ท่านหนึ่งอยู่ทางด้านในแล้วนะคะเขารอส้มอยู่ค่ะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มเข้ามาอยู่ทางด้านในของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการแล้วนะคะซึ่งก็แน่นอนว่าเราจะต้องมาพูดคุยกับผู้ที่ดูแลที่นี่ทั้งหมดค่ะสวัสดีประธานค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะคะคำถามแรกวันนี้คงจะต้องถามถึงเรื่องราวความเป็นมาของที่นี่จริงๆเราต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยทำหลายอย่างถูกไหมคะแต่จะถามความเป็นมาและความสำคัญของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการก่อนค่ะว่ามีความสำคัญและมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นผมต้องแนะนำตัวก่อนนะครับครับผมธนกิจปิยะสิรินันท์นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นประธานมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะครับ พูดถึงมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการก็ได้การรวมตัวจากพี่น้องประชาชนของท้องถิ่นในจังหวัดสมุทรปราการของเราได้ร่วมกัน สร้างมูลนิธิ ร่วมกุศลสมุทรปราการขึ้นมา ซึ่งมีวัตถุประสงค์ด้วยกันแล้วก็มีความตั้งใจที่จะ มาช่วยเหลือภาคสังคมอย่างไรบ้างนี่ฮะ ประการสำคัญที่สุด ก็คือเป็นองค์กรการกุศล ช่วยเหลือในด้านของการกุศลช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็น พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ ในท้องถิ่นหรือเป็น พี่น้องประชาชนนอกพื้นที่นะเราก็จะไปให้ถึงนะครับ
ค่ะ สำหรับที่นี่ก็คือเรียกว่าเป็นมูลนิธิถูกไหมคะเหมือนกันถูกไหมคะเพราะเห็นบอกว่าจริงๆมีหลายส่วนเหลือเกินที่นี่ก็คือเปิดสำหรับบุคคลที่อยากจะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ครับส่วนที่ผู้ที่เขาทุกท่านเนี่ยเราต้องยอมรับว่าซึ่งเป็น
ค่ะ
สาธุชนนะฮะสาธุชนที่
ค่ะ
ที่เลื่อมใสศรัทธาใน
ค่ะไหนคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยนะคะ
พระพุทธศาสนาใช่ไหมฮะก็จะมาเข้ามากราบไหว้นะฮะก็ต้องขอนำเรียนว่าองค์หลวงปู่ไต้ฮงกงที่นี่ค่อนข้างจะถือว่าศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ค่ะ นะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็ทุกท่านมากราบไหว้แล้วก็ค่อนข้างจะได้ผล
คนส่วนใหญ่ที่มาขอเขาก็จะมาขอเรื่องที่เขาปรารถนา
ใช่ครับ
ถูกไหมคะมีองค์เดียวเหรอคะประธานคะขอโชคขอลาภด้วยโอ้ดีดีดีมีองค์เดียวใช่ไหมคะที่อยู่ที่นี่
โชค ขอโชคขอลาภ ได้ฮะ มีองค์เดียวองค์หลวงปู่ไต้ฮงกงเนี่ยมีองค์เดียวฮะแล้วก็ส่วนถ้ามีองค์เล็กก็เล็กๆก็ส่วนใหญ่มาจากองค์กรอื่นเขามา
ค่ะ ค่ะ
มอบให้
ยังไม่หมดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าที่นี่เนี่ยมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการเนี่ยเห็นบอกว่าวันสำคัญของคนจีนเนี่ยก็มีการจัดงานด้วยถูกไหมคะอยากจะได้เล่าให้ฟังหน่อยว่าเรามีการจัดงาน
ใช่ครับ ปีหนึ่ง
ใดๆบ้างในวันสำคัญต่างๆ
ครับปีหนึ่งเราก็จะมีการจัดงานประจำปี ด้วยกัน3งานนะฮะ
เผื่อแบบคนไทยเชื้อสายจีนนะคะเลื่อมใสนะคะค่ะ
ใช่ครับที่มากราบไหว้3 งานก็คืองานที่ผ่านไปเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมนะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีงานเทศกาลทิ้งกระจาด เทศกาลนี้ก็ถือว่าเป็นงานประจำปี
ค่ะ
นะเทศกาลงานทิ้งกระจาด ส่วนงานที่กำลังจะมาถึงในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะ
ค่ะ ค่ะนี่เร็วๆนี้แล้วนะค่ะน่ะ
พฤศจิกายนนะครับก็23 24 25อะไรนะฮะก็จะเป็นงาน ประจำปีของ วันคล้ายวันเกิดองค์หลวงปู่ไต้ฮงกงนะเรียกว่าสั้นๆไต้ฮงกงก็คือไต้ฮงโจซือกงนะครับก็จะเป็นงาน
ค่ะ
ประจำปีเช่นเดียวกันนะฮะอีกงานหนึ่งก็จะช่วงอยู่ระหว่างปลายมกราหรือจะเป็นต้นกุมภาอย่างนี้ก็จะเป็นงานเทศกาลตรุษจีนนะฮะตรุษจีนเราจะจัดงานกันทั้งหมดประมาณ9วันด้วยกัน
ปลายมกรา ค่ะ ค่ะ
9วันนี้เราก็จะมีอาหารให้ทานกันทุกวันเลย
โอ้9 วันเลยนะ
ใช่ครับก็จะวันสำคัญวันชิวอิงเนี่ยซึ่งเป็นวันสำคัญมากคนจะมาเยอะแต่งชุดจีนอะไรอะไรมากันฮะเป็นวันสำคัญพี่น้องประชาชนเนี่ยนะถือโอกาสในช่วงหยุด
ค่ะ คนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยแหละค่ะ
ทำการค้าอะไรพวกนี้ก็จะเป็นวันหยุดแล้วก็เดินสายทำบุญกันในนี้
ค่ะ
วันชิวอิกนะฮะซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวจีน
ค่ะ ค่ะ
นะครับชาวจีนนะครับ
นะคะสุดท้ายอยากจะให้ประธานได้ฝากละกันนะคะจริงๆต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยนะคะคุณผู้ชมก็เรียกว่าเราสามารถร่วมบุญได้หลายส่วนเลยเพราะว่าคำใหญ่ๆเขาก็เปิดเป็นมูลนิธิส่วนใครที่อยากจะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอย่างเช่นอากงทางด้านหลังเนี่ยก็สามารถมาได้อยากจะให้ประธานได้ฝากเลยค่ะสำหรับทุกส่วนของมูลนิธิร่วมกุศลสมุทรปราการนะคะเชิญได้เลยค่ะ
ครับ ครับก็คือหลักสำคัญที่สุดนะฮะเพราะพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านมากราบไหว้องค์หลวงปู่ไต้ฮงกงเนี่ยทางมูลที่เราก็ได้เตรียมการไว้อันดับแรกก็คือมีธูปเทียนนะฮะมีน้ำมันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกท่านมาสามารถหยิบได้เลยฮะจะกี่ชุดก็ได้ อันนี้เราไม่ได้จำหน่ายนะฮะเราไม่ได้จำหน่ายแต่ว่าเราบริการให้กับสาธุชนทุกท่านได้มีโอกาสได้มาถึงเพื่ออำนวยความสะดวกแต่ว่าพอ ไหว้แล้วแต่ก็จะไปทำบุญหยอดใส่ตู้เพราะฉะนั้นตู้ทุกใบก็จะ มีเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้ที่จะทำบุญก็จะสามารถ แวะ ดูได้ว่าตู้นี้เป็นเงินการกุศลด้านไหนเช่นลงศพเช่น บริจาคข้าวสารงานทิ้งกระจาดนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเงินช่วยเหลือทุนการศึกษาเกี่ยวกับช่วยเหลือเรื่องน้ำไฟเกี่ยวกับเรื่องของช่วยเหลือบูรณะศาลอะไรต่างๆมีครบหมดฮะมีครบหมดเพราะนั้นก็ทำให้พี่น้องประชาชนมาทำบุญได้รับความสะดวกมากขึ้นนี่เป็นต้น
นะคะ ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะประธานมากๆขอบคุณนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และช่วงหน้าส้มจะพาไปชิลที่คาเฟ่หน้าตาจะเป็นยังไงนะห้ามพลาดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยวทั่วจีนในช่วงนี้นะคะ ไม่ต้องอิจฉาส้มเลยค่ะ เพราะว่าของกินเยอะมากโอ้โหเราต้องบอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่ร้านเขาแล้วนะคะ อยู่ที่ร้านไก่ย่างคุณหมอพร้อมกับเจ้าของร้านด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอ
สวัสดีค่ะน้องส้ม
ก็ชื่อนี่มาจากเจ้าของร้านเลย
ใช่ค่ะ
นะคะ คุณผู้ชมจะบอกว่าตอนนี้กลิ่นอาหารเย้ายวนใจมาก คุณหมอคะส้มอยากได้คอนเซปต์ของร้านนี้หน่อยค่ะ ไก่ย่างคุณหมอมาจากไหนคะชื่อนี้
ที่บ้านชอบทานไก่ย่างอะนะคะ
อ่า
แล้วก็คิดว่าเอ๊ะเราใกล้เกษียณแล้วเพราะฉะนั้นก็หากิจกรรมอะไรทำ
ค่ะ อืม
พอดีเนี่ย เราก็ผสมทำไก่ย่างขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เกือบ2 ปี
โอ้
จนทั้งได้สูตรมา
ค่ะนี่
เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เอาไปให้เพื่อนเพื่อนลองเวลาจัดงานเลี้ยงอะไรทั้งหลายก็ไปให้เพื่อนเพื่อนบอกอุ๊ยอย่างนี้จัด
อืม อืม
เปิดร้านได้แล้ว
นี
ก็เลย่โอเค ก็เลยคิดว่า
ค่ะ
เราเกษียณแล้วเราจะทำอะไรร้านอาหาร
อืม
มีไก่ย่างเป็นตัวชูโรงงั้นพอไก่ย่างปุ๊บมันก็ต้องเป็นอาหาร
ค่ะ
คอนเซปต์ทางอีสาน
ค่ะ ไทยอีสาน
เรา ใช่ค่ะก็เลยออกมาเป็นไทยอีสานแล้วก็มีอาหารที่เราชอบ
ค่ะ อืม
หลายๆอย่างออกมาทำกันคือเราจะทดลองทำนู่นทำนี่โอเคใช้ได้
นะคะ ตอนนี้ส้มคุยกับคุณหมอนอกรอบนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะเปิดเป็นร้านอาหารจริงจัง จริงๆแล้วก็มีการวางแผนเป็นคาเฟ่
ใช่ค่ะ
ชื่อนี่คนละเรื่องเลยนะ <laughs> ชื่อจริงๆของคาเฟ่ที่นี่ชื่อว่าอะไรคะ
<chuckles> ชื่อร้านจริงๆของที่นี่จริงๆคือ Magic Fern Cafe ค่ะ
ค่ะ
แต่พอดีเนี่ย ลูกค้ามาส่วนใหญ่จะเรียก
อืม
ไปร้านคุณหมอไปกินไก่ย่างคุณหมอ
ค่ะร้านคุณหมอ ค่ะ
ก็เลย ส่วนใหญ่จะรู้จักในนามของไก่ย่างคุณหมอ แต่ชื่อจริงที่จด
อืม ค่ะ
นั่นก็คือ
ค่ะ
Magic Fern Cafe ค่ะ
ค่ะคือเรียก2ชื่อก็ได้เป็นคือคุณผู้ชมถ้าเราเช็คอินเนี่ยนะคะที่นี่เขาจะขึ้นว่าเป็น
ใช่ค่ะ
Magic Fern Cafe
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติเรากด release อีกทีนึงก็จะเป็นไก่ย่างคุณหมอก็มีอีกชื่อหนึ่งเหมือนกันคือเดินเข้ามาเนี่ยเราชอบบรรยากาศค่ะคือต้นไม้เยอะคุณผู้ชมแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็ไม่ร้อนเลยอันนี้คือคอนเซปต์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะคือการตกแต่งก็คือง่ายๆเรากินสบาย
ก็เป็นบรรยากาศ
อาหารอร่อย
ร้านอาหารของครอบครัว
ค่ะ
คือถ้าเผื่อครอบครัวจะเลี้ยงกัน หรือว่าจะมาทานอะไรก็น่าจะนึกถึงร้านเรา
อืม
เพราะว่า
อืม
เป็นร้านที่มานั่งสบายๆ เหมือนกับนั่งทานในบ้าน
อืม รับประกันเลยค่ะใครเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากคอนเซปต์ร้านดีต้นไม้เยอะร้านน่านั่งแล้วนะคะอาหารยังอร่อยอีกด้วยอย่างที่บอกไง search เนี่ยเราเจอแน่นอนเอาล่ะไม่ต้องพูดเยอะค่ะเพราะว่าคุณผู้ชมดูรายการเราแล้วก็คงอยากจะบอกว่าส้มคะแนะนำสักทีค่ะ <laughs> วันนี้นะคุณผู้ชมยังไม่รวมของหวานอันนี้ทั้งหมด6อย่างนะคะให้คุณหมอค่ะแต่ละอย่างมีอะไรยังไงบ้างคะวันนี้นี่คือ
ค่ะ
signature ทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ นี่ไก่ย่างคุณหมอนะคะ ที่แนะนำไปที่เมื่อกี้
ค่ะ
อันนี้ก็คือ ซี่โครงหมูตุ๋น
อืม
และอันนี้เป็น ส้มตำผลไม้ พอดีเป็นคนชอบทานผลไม้ แล้วก็
ค่ะ
เราจะทำน้ำส้มตำจะเป็น ส้มตำแบบภาคกลางไม่ใช่ส้มตำภาคอีสานนะคะ
อืม ค่ะนี้
ส่วนอันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้า
ค่ะ ค่ะ
และอันนี้ก็คือ ลาบทอด
เออ
นะคะ เราจะพยายามทำอะไรที่มันไม่ค่อย คล้ายกับธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
เพราะลาบปกติมันก็หาทานได้ปกนะคะ
ใช่ และก็อย่างนี้เลยค่ะ
แล้วก็อันนี้คือต้มแซ่บกระดูก
คุณผู้ชมนอกจากร้านไก่ย่างคุณหมอนะคะจะมีของคาวแล้วเนี่ยเขายังมีของหวานด้วยนะจ๊ะและนี่ค่ะคือเครื่องดื่มอะไรอะคะคุณหมอน่าสนใจมาก
อันนี้เป็น กาแฟส้มค่ะ Orange Coffee
Orange Coffee
ค่ะเราใช้น้ำส้มคั้น แล้วก็ข้างบนท็อปด้วยกาแฟ
ค่ะ
2 ช็อต
โอ้โห
นะคะ
เอางี้ดีกว่าที่อื่นไม่เคยชิมเลยนะขอห้ามคนห้ามคนเขาบอกห้ามคนตายละดูนิสัยไงเราก็เนาะนิดนึง
ลองชิม <laughs>
อืม ดีอ่ะ ความรู้สึก มันจะขมกาแฟแต่มันจะตัดความเปรี้ยวด้วยส้มอะค่ะ อันนี้ดีอะถ้าใครที่สมมตินะ ไม่ชอบกินกาแฟแบบเพียวๆนะคะแต่คุณอยากลองแบบว่าอยากเหมือนเพื่อน อันนี้แนะนำเลยอันนี้อร่อยมากคนสั่งเยอะป่ะคะ
ใช่ค่ะ ก็เฮ้ยเยอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบช่วยกระตุ้นเลยนะคะ
กระตุ้นอะไรคะ
กระตุ้นให้รู้สึกสดชื่นขึ้น เพราะว่ามันมีความหวานความเปรี้ยวแล้วก็ความขมของกาแฟช่วยกัน
ใช่ไหมสดชื่นทันทีเลยคุณผู้ชมล้อเล่นค่ะแต่อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆอันนี้แนะนำเลยอีกหนึ่งอย่างนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่คนสั่งเยอะเหมือนกันค่ะ
นะคะ ค่ะ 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 ใช่ค่ะอันนี้คือ Magic Ice Latte นะคะเราใช้กาแฟเนี่ยเป็นก้อนน้ำแข็ง
ค่ะ
ใส่น้ำเชื่อมเข้าไปก็คือแล้วแต่ว่าเราเสิร์ฟมามีน้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ
จะหวานจะน้อยแล้วแต่เนาะความชอบ
ใครชอบ หวานน้อยก็ใส่น้ำเชื่อมน้อยแล้วก็เป็น
อืม ค่ะ นม
สุขภาพเลยคือใช้นมสด
ค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย
นะคะ ใส่ลงไปเลยแล้วก็ค่อยๆทาน
ค่ะ อืม
กาแฟมันก็จะค่อยๆละลายมาเรื่อยๆคือตอนแรกเลยเนี่ยมันจะเป็นรสนมกับน้ำเชื่อม
โอ้โห ค่ะนมก่อน ค่ะ
แล้วพอกาแฟมันละลายมาเนี่ยมันก็จะค่อยๆขมกาแฟไปเรื่อยๆเรื่อย
โอ้โห feel เหมือนเรา ทานลาเต้
ๆค่ะ
เนาะแต่อันนี้เป็นรสชาติแบบต้องลองไง
ค่ะใช
<laughs> ต้องลองจริงๆนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมนอกจากเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีของหวานอันนี้เป็นของหวานจริงๆเป็นของหวานสไตล์ไทยใช่ไหมคะมีของหวานอะไรบ้าง
่ค่ะ ใช่ค่ะ มีทับทิมกรอบนะคะแล้วก็ยังมีพวก
ค่ะ
ลูกตาลลอยแก้วสืละ
อ มโอ้โหแต่ละอย่าง
บัวลอยบัวลอยก็มีบัวลอยหลายอย่างเลยนะคะบัวลอยเผือกบัวลอยน้ำขิงบัวลอยสามสี
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็คือจะพยายามเอาอาหารไทยมา
ค่ะมาผสมผสานใช่ไหมคะเพราะนี่เป็นเมนูแบบว่าสไตล์อีสานไทยอ่ะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่
ถ้าเราแต่จริงๆเค้กเขาก็มีนะ
มีค่ะ
เนาะแต่ของหวานสไตล์ไทยก็ต้องมีคุณหมอค่ะไหนๆก็มาที่ร้านไก่ย่างคุณหมอหรือ Magic Fern Cafe แล้วทิ้งท้ายให้หน่อยค่ะใครอยากจะมาแบบโอ้โหลิ้มรสแบบวันนี้ที่ส้มมาเนี่ยรับประกันความอร่อยคือ search เนี่ยติด1ใน10แน่นอนปักหมุดมาได้ที่ไหนคะ
อ๋อ ปักหมุดมาที่ร้านไก่ย่างคุณหมอนะคะแบริ่ง32สำโรงเหนือสมุทรปราการค่ะ แล้วก็เปิดดูได้ใน Facebook Magic Fern นะคะ
ค่ะ Magic Fern Cafe
ใช่ค่ะ
นะคะวันนี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากเลยค่ะและแน่นอนคุณผู้ชมรายการเที่ยวทั่วจีนมาทั้งทีนะคะเราต้องขออนุญาตชิมทุกอย่างดูซิว่าจะอร่อยสมชื่อหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ช่วงหน้านะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงหน้าส้มจะพาไปทานอาหารแสนอร่อยรสชาติจะเด็ดแค่ไหนห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะมื้อค่ำวันนี้ของเราส้มอยู่ที่ครัวปีกไม้คุณผู้ชมแล้วก็แน่นอนว่าร้านนี้นะคะพี่ชานนท์บอกว่าเฮ้ยเหมาะสำหรับสายดื่มโดยเฉพาะเลยค่ะใครที่เป็นสายดื่มหรือว่าสายชิลสายกินซีฟู้ดต้องร้านนี้แล้วก็อยู่กับเจ้าของแล้วนะคะพี่ชานนท์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็คือเอาเป็นว่าใครชอบกิน
ที่นี่เลยครับ
นะคะ ทุกอย่างซีฟู้ด
โดยเฉพาะซีฟู้ดครับ
อาหารทุกอย่างสดๆ ใหม่
รับรองฮะอันนี้ข้อนี้นะครับการันตีได้เลยถ้าอันไหนไม่สดแจ้งกับพนักงานได้เลยเรายินดีเปลี่ยนให้หมด
ๆค่ะ นี่
นะครับ
service ดีมาก สิ่งหนึ่งที่สะดุดเลยค่ะ คำว่าครัวปีกไม้เนาะนะคะ
อ๋อ
ชื่อร้าน
โอเค
คืออะไรคะ
มันมีที่มาครับคือปีกไม้เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้
ค่ะ
เวลาเราจะใช้เสาเขาจะตัดที่กลมๆเป็นทรงกระบอกเขาจะเฉือนออก
อืม ค่ะ
ก็คือบริเวณเปลือกไม้อะครับ ลักษณะนั้นเราใช้ไม้ทุกอย่างถ้าดูจากทางร้านเนี่ยโต๊ะหรือว่าอะไรก็ตามเราใช้ไม้ปีกไม้มาเป็นส่วนประกอบ
อืม
เนี่ยครับ
ค่ะ
อย่างตรงเนี้ยเนี่ย
โต๊ะเก้าอี้นะ
ก็จะถือว่า
ค่ะ
เป็นปีกไม้เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันใช้เป็นส่วนใหญ่เราก็ตั้งชื่อว่าครัวปีกไม้
อืมนะคะ
นะครับ
ชื่อเก๋มาก
<chuckles>
อันนี้เก๋มากจริงๆ
ขอบคุณครับ
ร้านนี้คุณผู้ชมคะ เขาไม่ได้เปิดแบบว่าแค่ปี 2 ปีนะ กี่ปีแล้วนะคะ
18 ปีครับเปิดมา
18 ปี
20 เมษายน 2545
โอ้โฮ
วันแรกเลยครับ
วันแรกเลยใช่ไหมคะ
จำได้ ยังจำได้อยู่
<laughs> อยากทราบคอนเซปต์ค่ะพี่ชานนท์
ผมวางคอนเซปต์เอาไว้เป็นร้านอาหารเป็นร้านที่
อืม
หลังจากเลิกงานมาหรือว่าครอบครัว
อา อือฮึ
เพื่อนฝูงมานั่ง นั่งชิลนั่งทานอาหารนั่งคุยกันนะครับ
อืม ค่ะ
จะเว้น space เอาไว้ระหว่างโต๊ะให้มีความรู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัวกัน สบายๆมีต้นไม้มีอะไรซึ่งผมมองว่า air condition เนี่ย
ค่ะ
ทุกคนเจอมาทั้งวันแล้ว
อ๋อ
อยากจะมานั่งให้มันสบายกับธรรมชาติมากกว่าครับผมอันนี้คือสิ่งที่เรา ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น
สบายๆ
ครับ
คนที่มานี่ก็คือต้องมาแล้วแบบเรียกว่าแบบมีความสุข อาหารอร่อยสด
อาหารอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวลองชิมดูได้ครับ
นี่แต่ก่อนชิมนะคุณผู้ชมเอาจริงๆต้องชอบบรรยากาศทางด้านนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแบ่งเป็นโซน indoor กับ outdoor แบ่งเป็นกี่โซนนะคะที่นี่
ครับ ที่นี่จะแบ่งเป็น4โซนครับจะแบ่งเป็นบนเรือนนะครับอยู่ในเรือนด้านบน
อ๋อ ค่ะ ก็คืออย่างงี้นะบนเรือนค่ะ
นะครับ แล้วก็จะมีโซนที่เรานั่งกันอยู่เนี่ยเราเรียกว่าโซนด้านล่าง
ค่ะ ด้านล่าง
แล้วก็โซนกลางที่จะเป็น outdoor นะครับแล้วก็จะเป็นโซนที่ซุ้มจะเป็นซุ้มแต่ละซุ้มซึ่งความจุของแต่ละซุ้มไม่เท่ากัน
โอ้โฮแต่ความพิเศษยังไม่หมดคุณผู้ชมโอ้โฮที่นี่เขามีเยอะมากนะเขามีดนตรีแบบสดๆแต่ไม่ใช่แบบว่าเล่นสดแบบที่เราแบบเข้าใจกันนะคุณผู้ชมเป็นแบบย้อนยุคเปล่าคะ
ครับ ใช่ครับ มันจะพูดว่าย้อนยุคจะเป็นชุด
ใช่ไหม
80 90 ซะส่วนใหญ่นะครับทั้งไทยทั้งสากล
ค่ะ ย้อนยุคไหม กำลังคิดว่าเกิดทันไหมทัน
โอ้ยุคผมอะยุคผมยังอยู่ยุคผม
<laughs> ดีดีดีค่ะส่วนใหญ่ก็จะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เปล่าคะถ้ามีดนตรีสด
เป็นศุกร์เสาร์ณตอนนี้นะครับเนื่องจากภาวะเศรษฐกิจหรือว่าอะไรก็ตามเถอะเรา
อืม ค่ะ
เรามีแค่เฉพาะวันศุกร์วันเสาร์ครับ
ค่ะ
แต่ต่อไปถ้าอะไรอะไรมันดีขึ้นเราก็คงจะมีเหมือนเดิมก็คือทุกวัน
18 ปีของครัวปีกไม้ feedback ยังไง
ว่า ร้านเป็นร้านที่ ค่อนข้างจะแปลกกว่าชาวบ้านเขา ผมไม่ใช่ร้านอาหารที่ เซิร์ฟอาหารอย่างเดียว
ไม่ใช่กินเสร็จแล้วกลับนะ
ผมอยากจะให้มันเป็นพยายามที่จะออกมาเป็นลักษณะของบรรยากาศการบริการบวกไปกับอาหาร
อย่างนี้ ค่ะ
นะครับเป็นที่ที่อย่างที่เมื่อกี้ได้แจ้งไปว่า
ค่ะ
เป็นที่ที่ทุกคนมานั่งแล้วสบายสบายใจ
ค่ะ
อร่อยด้วย
นี่แหละสำคัญเลย
แล้วก็สบายใจกลับไปนะครับเราไม่มีการรีบร้อนว่าเฮ้ยคุณรีบมาแล้วคุณจะต้องรีบกินแล้วคุณจะต้องรีบเช็ครีบกลับไม่ครับ
ค่ะ ไม่เลยเน้นสบาย
ที่นี่ไม่ใช่ คุณอยากนั่งนั่งไปครับ
นั่งถึงพรุ่งนี้ได้ไหมคะ
โอ้โฮ <chuckles> อันนี้ผมจะมีปัญหากับกฎหมายหรือเปล่าครับ
<laughs>
<chuckles>
นี่ล้อเล่นนะ คุณผู้ชมนะเราก็ขำๆนะคะเอาละค่ะเราก็พูดมาเยอะแล้วคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าจุดแข็งของที่นี่อาหารต้องอร่อยด้วยและถ้าเกิดใครชอบซีฟู้ดเนี่ยเขาสดใหม่ทุกอย่างจริงๆส้มอยากจะให้พี่ชานนท์แนะนำ6อย่างวันนี้ค่ะมีอะไรบ้างมาเลยมาเลย
โอเค ได้ครับ เริ่มจากอันแรกเลยนะครับอันนี้เป็นทอดมันกุ้ง
นี่แหละนะ
อันนี้เราใช้เนื้อกุ้งแล้วมาตีกันเองเลยนะครับ
ค่ะค่ะเนื้อกุ้งเน้นๆเลย
มาตีกันเองทุกเช้าทุกเช้าครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก่อนจะ ถ้ามันเว้นช่วงนานหน่อยอย่างช่วงกลางวันเนี่ยพอจะถึงช่วงเย็นเราตีซ้ำอีกหนหนึ่งเพราะฉะนั้นรับประกันว่า ถ้าเนื้อไม่เหนียวเรารับคืน
ค่ะ โอ้
อันนี้จะเป็นต่อไปนะครับจะเป็น
ค่ะอันนี้นะ
น้ำพริกปูไข่
ค่ะ
น้ำพริกปูไข่เราจะใช้เนื้อปู
อืม
กับไข่ปูผสมกัน
อืม
เป็นปูทะเลนะครับไม่ใช่ปูม้า
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ เราจะมีเจ้าประจำที่เราสั่งกันไว้
ค่ะ
นะฮะ
นะคะ
ก็จะทำ ถ้าชอบรสที่ จัดหน่อยระบุได้เลย
ค่ะ อ๋อระบุได้ที่นี่เอาแบบว่าจัดแบบว่ากลางๆได้ไหม
นะครับ ได้ครับได้
ได้จัดมากก็ได้
ได้ครับบอกได้
ได้เลย นะ
ส่วนอันนี้
ค่ะ
ต่อไปนะครับจะเป็นเนื้อทุบ
อันนี้สายชิลชอบนะเขาบอก
จะ
สายชิลสายชิลนี่ใช่เลย
นั่งทานกันเล่นๆเลยนะครับทานกันเป็น
ค่ะ
ของว่าง
ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่คุณผู้ชายจะชอบ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้จะเป็นเนื้อทุบครับ
เนื้อทุบเนื้อทุบนะแล้วก็มีแกล้มด้วยเป็นผักเคียงนะคะแล้วก็มีน้ำจิ้ม
ครับ ครับ แตงกวา ครับ ครับผม
ค่ะต่อ
อันนี้จะเป็นปลากะพงทอดซอสมะขาม
ค่ะ
ตัวนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อเราเลยครับ
recommend
แน่นอนเลยครับ
รับประกันไหมแบบว่าจริงๆได้คุยกับพี่ชานนท์นอกรอบเหมือนกันเขาก็บอกว่าร้านพี่ชานนท์เนี่ยเจ้าของพูดเองนะว่าสดใหม่นะคุณผู้ชมเนื้อแบบแน่นๆเลยอ่ะ
คือ เรามีบ่อปลาข้างล่างข้างหลังนะครับที่
อืม ค่ะ
เราเลี้ยงเป็นปลาเป็นอยู่
ค่ะ
พอลูกค้าสั่งเราก็เอาปลาตรงนั้นมาทำเลย
อ่า ปลาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะคุณผู้ชมไม่ต้องอิจฉานะ อ่ะต่อค่ะ
ครับผมอันสุดท้ายเนี่ยนะครับจะเป็นของทานเล่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใครจะกินเอาอิ่มเลยก็ยังพอไหวครับ
แล้วก็ได้นะค่ะ
เป็นเมี่ยงทะเลนะครับเมี่ยงทะเลเนี่ยก็จะเป็นกุ้งสด
อืม ค่ะ
กุ้งปลาหมึกลวกหอยแครงลวก
ค่ะ
จะมี ทานกับเส้นหมี่ลวก
ค่ะเส้นหมี่
นะครับมีพวกสมุนไพรต่างๆแล้วก็น้ำจิ้มเมี่ยง
อืม
นะครับทานคู่กันครับ
อย่างสุดท้ายค่ะพี่ชานนท์ค่ะ
อันนี้เนี่ยเป็นเมนูต้มยำกุ้งมะพร้าวอ่อนสิ่งที่มันพิเศษกว่าที่อื่นก็คือเราใส่น้ำมะพร้าว
อืม
อ่อนกับเนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปในต้มยำกุ้งด้วย
ค่ะ
นะครับกุ้งก็จะเป็นกุ้งก้ามกรามที่
อืม
มีบ่ออยู่ข้างหลังอีกเหมือนกัน
เหรอโอ้โฮ
ครับ เราแยก2ไซส์ถ้าเป็นไซส์ของต้มยำก็จะเป็นไซส์หนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ไซส์ของเผาก็จะเป็นอีกไซส์หนึ่งครับ
ค่ะ
อย่างนี้ก็ตัวนี้ก็ขายดีครับ
ค่ะขายดีเหมือนกันสุดท้ายอยากจะให้ฝากเลยค่ะ
ครับ
วันนี้ใครอยากจะมาลองชิมนะคะ อยากจะมากินเหมือนรายการเที่ยวทั่วจีนนะ อาหารเยอะๆ ใหญ่ ๆ แบบนี้ที่ร้านครัวปีกไม้นะคะมาได้วันไหนยังไงเปิดกี่โมงเชิญค่ะ
ครับ ใช่ครับผม เอาเราเปิดตั้งแต่ 11 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ทั้งวันไม่มีช่วงหยุด แล้วก็วันหยุดของเราเนี่ยจะมี วันจันทร์ที่ 1 และจันทร์ที่ 3 ของเดือนเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
ยกเว้นบางช่วงที่ อาจจะเป็นช่วงหลังปีใหม่เราอาจจะมีหยุดให้พนักงานพักผ่อน 5-6 วันอาทิตย์หนึ่งแล้วแต่ครับ
นะคะ
นอกนั้นก็ติดต่อได้ตาม search จากใน Facebook ก็เจอเลยครับผม
ใช่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางในการติดต่อให้กับคุณผู้ชมด้วยนะคะแล้วยิ่งถ้าเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์เนี่ยนะคุณผู้ชมเขามีดนตรีสดๆในยุค
นะครับ ขอบคุณมาก ครับผม
80 90
ครับ
ให้ฟังกันอย่างเพลิดเพลิน
ครับจะดนตรีจะเบาๆนะครับไม่ใช่หนักหนาอะไรนักหนา
ค่ะ ค่ะ <laughs> เดี๋ยวมาเฮลเฮล
ไม่ใช่อย่างนั้นครับไม่มีครับผมอย่างที่บอกอยากให้เป็นบรรยากาศที่มันสบายที่สุด
อย่างนี้ไม่มีนะ <laughs>
นะครับ
โอเคค่ะ
รักษาบรรยากาศตรงนั้นเอาไว้ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ชานนท์มากๆนะคะแล้วก็ขอบคุณร้านครัวปีกไม้ด้วยที่ให้เราได้มาถ่ายทำนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้นะคะคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วค่ะ กับรายการเที่ยวทั่วจีนค่ะ สามารถกลับมาติดตามกันได้ทุกวันเสาร์เวลา 11 นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกา30 นาทีทางช่อง True4U ช่อง 24 นะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ เรามีกิจกรรมสนุกๆ ให้ร่วมสนุกกันทุกสัปดาห์เลยทาง Facebook Fanpage China Story ไปร่วมสนุกกันได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณผู้ชมต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตเป็นธรรมเนียมค่ะ เราต้องไปจัดการอาหาร6อย่างนี้ ให้ลงท้องส้มให้ทุกอย่างเลยละกัน ไม่ต้องอิจฉาเหมือนเดิมพูดแล้วก็ยังขำไปลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ